ผมยืนยันเลยว่าการชุมนุม ที่สนามบินเนี่ยมันไม่ถูก การปิดคมนาคมเนี่ยในต่างประเทศเข้าข่ายการก่อการร้าย เตือนพวกผู้ชุมนุมเนี่ยว่า ควรจะไปใช้พรบนี้ให้เป็นประโยชน์กับตัวเองได้อ่านครบหรือยังไม่รู้อ่านดีๆว่ามันช่วยคุณขนาดไหน ถ้าพูดถึงทั้งสองฝ่ายเนี่ยผมก็ยังยืนยันนะครับว่าพรบการชุมนุมเนี่ยเขาไม่ได้มีไว้เพื่อประโยชน์ของฝ่ายรัฐอย่างเดียวนะ เขาเป็นประโยชน์สำหรับผู้ชุมนุมโดยเฉพาะผู้ชุมนุมที่มีความบริสุทธิ์ใจเช่นผมมาแจ้งแล้วผมไม่แจ้งให้ตำรวจทราบผมชุมนุมที่ไหนผมเป็นผู้จัดการใช่ไหมไอ้พวกมือที่3เข้ามาแล้วผมคุมไม่ได้อะผมก็ต้องรีบสลายการผมรีบบอกตำรวจตำรวจก็จะมาสลายเพื่อทำให้คุณเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ใช่สมรู้ร่วมคิดกับมือที่3อย่างสมัยลาดคอกสี่แยกคอกวัวลาดดำเนินเนี่ยมันเกิด ไอ้ ชายชุดดำเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าถ้าผมเป็นนปช.ผมก็บอกถึงแม้มันจะบอกแกล้งมาช่วยเราแต่ไม่อะ เราต้องยืนยันว่าตรงนี้มันไม่เราไม่รู้ว่าใครแล้วจบแล้วเราต้องยุติ ถึงแม้จะมีการตะโกนว่าเขาชายชุดดำมาช่วยเราแล้วช่วยฝ่ายเสื้อแดงไม่ใช่อะในระยะยาวมันเกิดปัญหาแน่นอน เพราะว่าถ้ามันมีชายชุดดำมาช่วยเสื้อแดงได้ในอนาคตมันก็มีอาจจะมีชายชุดดำมาช่วยพวกเสื้อเหลืองได้แล้วมันก็เต็มไปด้วยความแบบ หวาดระแวงความไม่แน่นอน มันทำให้การชุมนุม ของคนที่เขาบริสุทธิ์ใจจริงๆเนี่ยมันเสียหายหมดเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่า คือผมเนี่ยศึกษาพรบการชุมนุมมาเยอะแล้วจริงๆแล้วก่อนที่จะมีพรบการชุมนุม2558เนี่ย วุฒิสภาเขาเรียกให้ผมไปอนุกรรมาธิการฝ่ายความมั่นคงเนี่ยผมก็ไปเสนอว่ามันต้องมีถึงแม้ผมเป็นพันธมิตรเนี่ยนะผมก็ต้องยอมรับนะว่าผมยืนยันเลยว่าการชุมนุม ที่สนามบินเนี่ยมันไม่ถูก แล้วผมก็เขียนในหนังสือพิมพ์พี่น้องพันธมิตรอาจจะโกรธผมมากนะแต่ผมบอกต้องมีพรบแล้วล่ะเพราะไม่งั้นวันหลังคนก็บอกว่า ผมชุมนุมแบบพันธมิตรผมไม่ได้เป็นอะไรแต่คุณปิดการคมนาคม การปิดคมนาคมเนี่ยในต่างประเทศเข้าข่ายการก่อการร้าย คือทุกอย่างเราต้องมองไปในอนาคตอย่าคิดว่าทีใครทีมันในขณะนี้เพราะฉะนั้นก็เลยเตือนพวกผู้ชุมนุมเนี่ยว่า ควรจะนะครับไปใช้พรบนี้ให้เป็นประโยชน์กับตัวเองได้อ่านครบหรือยังไม่รู้อ่านดีๆนะครับ ว่ามันช่วยคุณขนาดไหน นะครับ และคุณอย่าไปงกการชุมนุมซะจนบอกว่าถ้ามันเกิดอะไรที่ผิดปกติแล้วคุณอยากจะชุมนุมต่อ มีมือที่3หรือควบคุมไม่ได้คุณอย่าไปคิดว่าคุณงกการชุมนุมคนกำลังมาเยอะเขาให้หล่อเลี้ยงต่อไปไม่ใช่หยุดแล้วมาใหม่ได้อันนี้คือฝ่ายผู้ชุมนุมแต่ฝ่ายรัฐบาลแน่นอนนะครับฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเขาก็คงอยากให้มีพรบอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็จะได้ เรียกว่าตีกรอบ ไม่ทำให้รัฐบาลเดือดร้อนมากเช่นโอ้โหชุมนุมจนชาวบ้านอื่นเขาเดือดร้อนเยอะแยะเดินทางไม่ได้เกิดความไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ย เหมือนกับที่ห้าแยกลาดพร้าวเนี่ย การชุมนุมไม่ได้แจ้ง อยู่ดีๆก็จะบอกปุ๊บวันเดียว การบอกล่วงหน้าเป็นเวลานานจริงๆอย่างในอังกฤษเขาก็บอกให้ล่วงหน้าอาทิตย์หนึ่งแต่ถ้าจำเป็นจริง24ชั่วโมงก็ได้ของเราก็เลียนแบบมาขนาดนั้นเนี่ยเพื่ออะไรอ่ะ เพื่อที่ว่าประชาชนเขารู้ล่วงหน้าอีก7วันเนี่ย เขาก็จะได้แบบว่าเตรียมแผนว่าเขาจะไปทางไหนทางไหนซะเขารู้ล่วงหน้าเขาก็จะไม่ไปเกลียดการชุมนุมวันนั้น นะเขาจะไม่ไปเกลียดไปโกรธอะไรหรอกก็ให้เขารับรู้หน่อยรัฐบาลก็จะช่วยเอื้ออำนวย ให้การชุมนุม เป็นไปเรียกว่าสิทธิในการเรียกร้องตามระบอบประชาธิปไตยมันเกิดขึ้นได้อย่างไม่ได้แบบไปสร้างปัญหาให้ใครมากนักนะครับ เนี่ยผมคิดว่าทั้งสองฝ่าย ก็ จะได้ช่วยกันรัฐบาลก็จะบอกว่าถ้ามีมือที่สามมา คุณควบคุมสถานการณ์ไม่ได้แจ้งผมนะผมเข้ามาจัดการให้ ก็ดีทุกฝ่าย ฝั่งรัฐเจอปัญหาอะไรปัญหาคือว่า ไอ้ช่องโหว่ของพรบการชุมนุมก็คือว่าเขาบอกว่าให้ผู้จัดการเนี่ยให้คนที่มาแจ้งกับตำรวจว่าจะชุมนุมที่ไหนเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยตามพระราชบัญญัติ มีคำนิยามว่าผู้จัดการการชุมนุม ผู้จัดการการชุมนุมคือคนที่มาแจ้งเนี่ยคนคนนี้ต้องรับผิดชอบทุกอย่างหมดเลยนะ เช่น ถ้าเกิดการชุมนุมแล้วเกิดการตีกันบาดเจ็บนะครับตำรวจก็จะถามว่าไอ้ คนที่ไปตีเขานี่พวกคุณไหม ถ้าบอกไม่ใช่ ก็แปลว่าคุณควบคุมสถานการณ์ไม่ได้แล้วตำรวจจะมาควบคุมให้ ถึงจุดหนึ่งถ้าบอกว่าผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยแต่ว่ามันเป็นพวกสมมติสมัยก่อนจะเรียกว่าพวกแดงปลอมเหลืองปลอมเนี่ยนะครับหรือพวกปลดแอกปลอมเนี่ยนะ ถ้าปลอมแล้วเนี่ยคุณดูแลได้ไหมถ้าไม่ได้อะใช่ไหมไม่ได้ตำรวจเขาก็มาดูแลให้เพราะมันเสียหายหมดทุกฝ่าย ทีนี้ประเด็นคือ กลุ่มผู้ชุมนุมปลดแอกเขาบอกเขาไม่มีแกนนำไม่มีแกนนำเขาก็ไม่มีใครจะมาแจ้ง นะฮะเมื่อเขาไม่มีแจ้ง รัฐบาลก็ไม่สามารถจะไปหาผู้รับผิดชอบอะไรได้ ตอนแรกๆเขาเห็นว่ารัฐบาลเจอปัญหาไม่รู้จะไปจับใครเล่นใครเวลาเกิดปัญหาแม้กระทั่งข้าวของเสียหายเนี่ยเขาว่าผู้จัดการการชุมนุมต้องรับผิดชอบหมด ยกเว้นว่าเมื่อเกิด มีขณะที่ชุมนุมมีใครไปทำอะไรกระจกแล้ว คนที่เป็นผู้จัดการชุมนุมเนี่ยเขาบอกตำรวจเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อเขาจะไม่ต้องจ่ายตังค์เอง งั้นก็ต้องรับผิดชอบอันนี้คือเลียนแบบมาจากพรบของต่างประเทศนะฮะ เพราะว่าไม่งั้นทุกอย่างมันก็เป็นการที่เรียกว่าตีกินดิชุมนุมแล้วก็แหลกลานหมดแล้วหายไปก็ทำอะไรไม่ได้อย่างนี้ร้านรวงเขาพังก็ไปแจ้งความอะไรกับใครอ่ะนะประกันได้ป่ะยังไม่รู้นะรับประกันจากผลที่เกิดจากการชุมนุมผมยังไม่เคยเห็นนะนี่รัฐบาลเจอปัญหาแบบนี้ก็เลยเขาแบบอาจจะไปไม่ถูกเป๋ไปหน่อยเพราะไม่รู้จะไปทำยังไงผู้ชุมนุมเขาก็ยังยืนยันว่าเขาไม่มีแกนนำ นี่ประเด็นคือว่ารัฐบาลจะทำยังไงปรับตัวก็มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่มันไม่มีแกนนำเช่น เวลาจะนัดหมายการชุมนุมเนี่ย มันต้องมีดิ แล้วเวลาบอกว่าเปลี่ยนที่เนี่ยไอ้คนที่แบบออกมาคนเนี้ย รัฐบาลสืบให้ได้รัฐบาลก็ต้องสืบให้ได้ว่ามันต้นตอมาจากไหน ถ้าสืบได้ถึงแม้คุณจะบอกว่าคุณไม่ใช่แกนนำแต่โดยลักษณะของพฤติกรรมมันคือแกนนำเพราะคุณสามารถเปลี่ยนได้ ก็ต้องไปดูตรงนี้นะครับ หรือว่าดูตรงที่ว่าไปถึงที่ชุมนุมแล้วเนี่ย ใครขึ้นมาพูด คุณช่วยไม่ได้นะคุณมาพูดคุณบอกไม่ใช่แกนนำไม่ได้ คือ ลูกศิษย์ผมนี่เขาก็เป็นแกนนำปลดแอกทัศเทพเรื่องพระภัยกิจเสรีลูกศิษย์ผมเกียรตินิยมระดับหนึ่งนะเพิ่งเรียนเพิ่งจบไปเนี่ย คือเขาก็บอกว่าการชุมนุมของเขาเนี่ย ใครจะขึ้นมาพูดอะไรก็ได้ไม่ได้หมายความว่าคนพูดเป็นแกนนำเพราะฉะนั้นเวลาเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาไปจับก็คือจับในฐานะผิดมาตรานู้นมาตรานี้เช่นมาตรา112เวลาพูดอะไรแต่ว่าจะไปบอกว่าเขาคือผู้รับผิดชอบการชุมนุมก็ไม่ได้อีก เพราะบอกเขาไม่ได้นัด เขาแค่ขึ้นมาแสดงความคิดเห็นเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ทีนี้ถามว่ารัฐบาลทำไงก็ต้องไปดูว่าใครเป็นคนนัดก็ต้องไปดูว่าใครเป็นคนสนับสนุนอย่างเงี้ยก็แทนที่จะเป็นคำว่าผู้จัดการการชุมนุมคนเดียวกระจายความรับผิดชอบไป อันนี้หมายถึงว่าการรับมือนะรับมือ ทำให้การชุมนุมเนี่ยสามารถมีผู้รับผิดชอบได้ ไม่งั้นก็ตีกินไปหมด คำว่าตีกินหมายความว่าไงหมายความว่าคุณก็มาชุมนุมเยอะๆเสร็จแล้วคุณก็ปล่อยให้คนพ่นคนเขียนอะไรไปใช่ไหมเพราะว่าใครก็ไปทำใครเข้าไปจับตอนนั้นไม่ได้หรอกคนมันเยอะขนาดนั้นน่ะนะฮะเข้าไปก็เกิดจลาจลแน่ ผมขอเปรียบเทียบงี้นะครับว่ามันเหมือนกับว่าคุณตั้งกลุ่มใหญ่ๆนะแล้วก็ให้คนเข้ามาเสร็จแล้วคุณก็จับผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย คุณ <coughs> ก็ข่มขืนเนี่ย แล้วเสร็จแล้วถึงเวลา คนชุมนุมสัก 5,000 หายไปเนี่ยผู้หญิงก็นอนอยู่นั้นเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ สมมติถ้าไม่มีกล้องวงจรปิดไม่มีอะไรเลยเนี่ย ก็คือ มาตั้งวงแล้วก็ทำผิดกฎหมายแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แต่ว่าผมไม่ได้หมายถึงว่าการที่ กลุ่มผู้ชุมนุมมาชุมนุมแล้วมันเปรียบเสมือนไปข่มขืนใครนะแต่เขาบอกว่ามันสร้างเงื่อนไข แล้วก็กระทำผิดกฎหมายแต่ก็พยายามทำให้จับไม่ได้ลอยนวลไป พูดถึงเรื่องของการที่แบบว่า ใช้น้ำฉีดเนี่ยนะครับมัน เนื่องจาก คนจำนวนมากไม่ได้อยู่ในหน้างาน เราเลยไม่รู้ว่าลงมารุนแรงไม่รุนแรงแล้วก็ได้ยินจาก การ เสนอข่าวได้ยินจากการที่แต่ละฝ่ายเนี่ย อธิบายเหตุการณ์มานะครับ ประเด็นคือถ้ารัฐบาลเวลาจะใช้มาตรการในการที่เรียกว่าควบคุมฝูงชนเนี่ยก็คงผมว่าง่ายนิดเดียวคือว่าก็ถ่ายทอดเนี่ยไอ้ที่บอกว่า ตำรวจบอกผม แจ้งเป็นทุกๆระยะว่าคุณชุมนุมไม่ได้นะคุณต้องหยุดภายใน1ชั่วโมงคุณก็มี หาช่องหา channel อะไรมาสร้างเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็บอกติดตามไม่ต้องไปดูตามอมรินทร์หรือ PPTV ซึ่งแบบบางทีมุมแง่มุมเขาก็จะต้องให้กว้างใช่ไหมแต่อันนี้คือแง่มุมตำรวจอย่างเดียวเลยว่า ผมเนี่ย10 โมงผมบอกแล้วนะ4 ทุ่มผมบอกนะ5 ทุ่มผมบอกนะการใช้น้ำฉีดอธิบายนะจะใช้น้ำฉีดแบบนี้ ฉีดไปที่คนหรือฉีดพุ่งก็ให้เห็นเป็นภาพความจริงขึ้นมาแค่นี้ก็จบแล้วแล้วก็ ไอเนี้ยมันก็ คนทั่วโลกเขาได้ดูด้วย แล้วก็มีตำรวจที่พูดภาษาอังกฤษได้ก็มีโฆษกท่านพลเอกกฤษณะพัฒนาเจริญก็ไปหาตำรวจมาอีกคนก็ได้พูดภาษาอังกฤษเนี่ยคือออกข่าวแข่งกับ CNN เลย คือคุณจะไปหวังว่าสื่อต่างชาติเนี่ยเขาจะมารายงานในแง่มุมที่ทางรัฐบาลต้องการเพราะว่า สื่อทั่วโลกเนี่ยนะครับผมสังเกตนะเขาอาจจะอคติหรือไม่อคติผมไม่ทราบแต่ว่าเขาจะเข้าข้างประชาชนตลอด เพราะมัน safe ที่สุดเพราะว่าสื่อมวลชนก็เข้าข้างไปไม่ว่าจะเป็น ในชิลีในอาร์เจนตินามีปัญหาเขาบอกเนี่ยประชาชนเบลารุสอะไรเงี้ยประชาชนอะไรเขาไม่เคยแบบ อธิบายจาก การควบคุมฝูงชนจากรัฐบาลเลยอ่ะผมก็บอกว่ารัฐบาลก็ทำหน้าที่ก็คือว่าใช้สื่อแบบเนี้ยอธิบายการทำงานตัวเอง มันก็จะทำให้เกิดการโปร่งใสไงแล้วขอโทษมันสดมันไลฟ์สดแบบนั้นเนี่ยมันก็ชัดเจนว่าตกลงไอ้ที่คนจะไปเสนอข่าวที่หลังโกหกหรือว่าใส่สีตรงไหนก็ว่าไปแต่ถ้าเพลินคุณไม่เปิดเผยก็แปลว่าเอาละรัฐบาลเจ้าหน้าที่มีอะไรบางอย่าง ไม่ตรงไปตรงมาหรือเปล่า